การตอบโต้กันค่อนข้างแรงบนโซเชียล ระหว่างคุณอาร์ตกับหมออั้ม
เรื่องนี้คือแบบว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากโพสต์เดียวจริง ๆนะคะ แต่ว่าโอ้โหลุกลามใหญ่โตเลย กลายเป็นประเด็นสาธารณะ มีท้าทาย มีชี้แจงกันวุ่นวายไปหมด เราจะมาดูกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วเรื่องมันคืออะไรกันแน่ แต่ละฝั่งเขาว่ายังไงบ้าง
งั้นเรามาแกะกันเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ เนี่ย มันมาจากที่หมออั้มเขาโพสต์ คล้ายๆ นิทานเรื่อง พระเอกกล้ามโตคนหนึ่ง ประมาณว่าผู้ใหญ่ในวงการเคยช่วยเยอะเลย ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินซื้อบ้านอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่พอผู้ใหญ่คนนั้นลำบาก พระเอกคนนี้ปฏิเสธไม่ช่วย ทั้งที่ตัวเองก็ดูรวยโพสต์โชว์นู่นนี่ หมออ้ำก็บอกว่าเล่าลอยๆนะ แต่ก็ทิ้งท้ายเหมือนกันว่า ถ้าจะมีเรื่องก็พร้อมว่างั้นเถอะ
คือการโพสต์แบบนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจนะคะ แบบว่าไม่ได้เอ่ยชื่อตรงๆ มันเหมือนเปิดประเด็นให้คนสงสัย แต่ก็มีช่องให้บอกได้ว่าไม่ได้หมายถึงใคร
ใช่ครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ เพราะว่าคุณอาร์ตเขาก็เข้ามาตอบเลย ตอบในโพสต์นั้นเลย เหมือนมั่นใจมากว่าหมายถึงตัวเองแน่ ๆ แล้วก็เอ่อใช้คำค่อนข้างแรงนะครับ
ใช้คำว่าอะไรนะคะ
มีกูมึงเลยครับ แล้วก็ท้าหมออ้ำเลย บอกว่าถ้ามีหลักฐานก็เอามายืนยันสิ
โอ้โห แรงเหมือนกันนะคะ คือการตอบโต้ที่เร็วแล้วก็แรงขนาดนี้เนี่ย มันก็สะท้อนนะคะว่าเรื่องภาพลักษณ์เรื่องชื่อเสียงในวงการนี้มันสำคัญมากจริง ๆ
ครับ แล้วคุณอาร์ตเขาก็ชี้แจงยาวเลยนะ เป็น หก ข้อหลักๆ เลย ปฏิเสธหมด บอกว่าเข้าวงการมาเอง ประกวดมาซื้อบ้านเอง ไม่เคยยืมเงินใคร เงินตัวเองจะอวด หรือให้ใครยืมก็ได้เรื่องของเขาว่างั้น หางานอีเวนต์เอง ไม่มีใครหักเปอร์เซ็นต์ และคนที่ให้ละครก็คือช่องสามกับผู้จัด ไม่ใช่ผู้ใหญ่คนนั้น
ชัดเจนมากค่ะ คือแจกแจงมาเป็นข้อๆเลย
ครับผม แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ มันแรงขึ้นไปอีก ตอนที่หมออ้ำพยายามจะชี้แจง บอกว่าหมายถึงพระเอกกล้ามโตไม่ใช่พระรอง
อืม อันนี้เหมือนเป็นการไปด้อยค่าคุณอาร์ตเขาหรือเปล่าคะ
ก็หลายคนมองอย่างนั้นครับ แล้วคุณอาร์ตก็สวนกลับทันทีเลย ยืนยันว่าตัวเองคือพระเอก ถึงขั้นเอาข้อมูลจาก Chat จี พี ที มาอ้างยิงเลยนะครับ
ฮะ ChatGPT เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วที่เดือดสุดๆ คือท้าไปเคลียร์กันในรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัย
โห การดึงสื่อดึงรายการใหญ่เข้ามาแบบนี้ มันทำให้เรื่องเอ่อส่วนตัวกลายเป็นเรื่องสาธารณะเต็มตัวเลยนะคะ แล้วยังมีการพาดพิงไปถึงเรื่องอดีตของหมออ้ำสมัยเป็นนักร้องด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีแซวเรื่องความดังเรื่องการนั่งร้องเพลงอะไรแบบนั้น แต่ว่านะครับ มันก็มีจุดที่เหมือนจะคลี่คลายลงนิดนึง คือต่อมาหมออ้ำเขาโพสต์ขอโทษครับ
อ๋อขอโทษเหรอคะว่ายังไงบ้าง
ก็บอกว่าโพสต์ต้นเรื่องมันอาจจะไม่ชัดเจนทำให้คนเข้าใจผิดได้ แล้วก็อาจจะทำให้คุณอาร์ตรู้สึกไม่สบายใจ ยืนยันว่าได้ไม่ได้ตั้งใจพาดพิงแต่แรก ขอโทษซ้ำๆเลยนะ ในโพสต์เดียวเนี่ยสามครั้งได้
สามครั้งเลย
ครับ แล้วก็ปฏิเสธเรื่องไปออกโหนกระแส บอกว่าไม่ใช่คู่กรณีโดยตรง แถมยังพูดถึงเรื่องที่เคยสนับสนุนครอบครัวคุณอาร์ตด้วยนะ ซื้อประกันกับคุณแม่มาเป็น สิบ ปีแล้ว
การขอโทษแบบนี้แล้วก็มีการอ้างถึงความสัมพันธ์เก่าๆ มันก็เอ่อมองได้หลายมุมนะคะ อาจจะอยากจบเรื่องจริง ๆ หรืออาจจะพยายามกู้สถานการณ์
ครับผม แต่ว่าจุดพีคมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
คุณอาร์ตเขาไม่รับคำขอโทษครับ
อ้าว ไม่รับเหรอคะ
คอมเมนต์ตอบกลับไปสั้นๆเลย กูไม่จบว่ะ
ฮะ
<laughs> แล้วยังไม่พอ ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวต่ออีก ข้อความแรงกว่าเดิมอีกครับ ประมาณว่าไปขอโทษพ่องนู่น พร้อมอีโมจิรูปเท้ารูปนิ้วกลางอะไรแบบนั้นเลย
โอ้โห อันนี้คือชัดเจนเลยว่าไม่ยอมจบง่ายๆ การปฏิเสธคำขอโทษแบบนี้ มันก็อาจจะสะท้อนว่าในมุมของคุณอาร์ตความเสียหายมันเยอะมาก หรืออาจจะไม่เชื่อในความจริงใจของคำขอโทษนั้นเลยก็ได้นะคะ
ครับผม
สรุปแล้วเรื่องนี้ก็คือเริ่มจากโพสต์คลุมเครือ โต้ตอบกันแรงมาก แล้วก็เปิดเผยสุดๆ แม้จะมีความพยายามขอโทษจากฝั่งหนึ่งแต่อีกฝั่งก็ปฏิเสธชัดเจน สถานการณ์ตอนนี้ก็เลยยังเอ่อยังค้างคายังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะลองทำความเข้าใจดูว่า เอ๊ะ แก่นของความขัดแย้งมันคืออะไร แล้วก็มุมมองที่คนสะท้อนออกมามันมีอะไรบ้าง คือเรื่องมันเริ่มจากโพสต์ของหมออั้มก่อนที่เหมือนจะพาดพิงถึงพระเอกกล้ามโต
ครับ ไม่ได้เอ่ยชื่อตรง
ไม่ได้เอ่ยค่ะ แต่ก็ชี้นำพอสมควรจนคนก็โยงไปคุณอาร์ต แล้วคุณอาร์ตก็ออกมาตอบโต้ ก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมา
ๆ ครับ การโพสต์ลักษณะนี้คือไม่ระบุชื่อชัดๆ แต่คนอ่านแล้วพอจะเดาได้เนี่ย มันก็เป็นดาบสองคมนะครับในโลกโซเชียล มันนำไปสู่การตีความได้ง่าย แล้วบางทีก็สร้างความเสียหายได้เร็วกว่าที่คิด โดยเฉพาะกับคนที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว
จริงค่ะ แล้ว feedback จากชาวเน็ตนี่ก็โอ้โห ร้อนแรงตามมาติดเป็ดเลยค่ะ ถ้าให้สรุปความเห็นกลุ่มแรก ๆ เลยนะคะ ชัดเจนมากว่าเข้าข้างคุณอาร์ต คือมองว่าหมออั้มเนี่ย ไม่น่าไปเริ่มก่อนเลย ไปพูดพาดพิงถึงเขาแบบนั้น
อืม
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกชัดเลยว่า พูดว่าพระเอกกล้ามโต ใครๆก็รู้ว่าเป็นอาร์ต แบบนี้มันทำให้เขาเสียชื่อเสียงได้
ครับครับ
แล้วเขาก็มองว่าที่คุณอาร์ตออกมาโต้ตอบหรือว่าโกรธเนี่ย มันก็เอ่อสมเหตุสมผลแล้ว
ครับ อันนี้เป็นปฏิกิริยาที่พบเห็นได้บ่อยนะครับ เวลาคนรู้สึกว่าคนที่ตัวเองชื่นชอบ หรือมองว่าถูกกระทำก่อนเนี่ย ก็อยากจะออกมาปกป้อง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องความเป็นธรรมด้วยส่วนหนึ่ง
ครับผม
แต่กลับมาโพสต์เหมือนสร้างประเด็นให้เกิดความเสียหายซะเอง
ครับ มีการพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ บางคอมเมนต์นี่ใช้สำนวนแรงๆเลยนะคะ อ้างอิงจากที่เห็นมา บอกว่า หมอปลาตายเพราะปากอะไรแบบนี้เลย
โห แรงนะครับ
แล้วก็วิจารณ์เรื่องการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมด้วยค่ะ อย่างการใช้กูมึงที่ทำให้ภาพลักษณ์ดูไม่ดีไปอีก
ประเด็นเรื่องวิธีการสื่อสารนี้สำคัญมากเลยครับ ความเห็นกลุ่มนี้ชี้ให้เห็นว่า จริง ๆ แล้ว คนในโลกออนไลน์ก็มีมาตรฐานในการมองเรื่องความเหมาะสมอยู่นะครับ ไม่ใช่แค่เนื้อหาว่าพูดอะไร แต่พูดอย่างไร ใช้คำแบบไหน ก็มีผลต่อการรับรู้มาก
จริงค่ะ แล้วก็มีอีกกลุ่มนะคะ ที่พยายามวิเคราะห์ไปถึงเบื้องลึกหรือว่าแรงจูงใจ อย่างความเห็นที่มองว่าคุณอาร์ตเขาก็ตั้งใจทำมาหากินของเขาไป แต่อีกฝ่ายเหมือนมีปมด้อยหรืออิจฉาหรือเปล่า
ๆ อืม มีการตีความไปถึงขั้นนั้นเลย
ใช่ค่ะ คือมองว่าไม่น่าใช่ความหวังดี แต่เหมือนพยายามจะหาเรื่องมากกว่า อันนี้ก็น่าคิดนะคะว่าการตีความแบบนี้มันสะท้อนอะไร
น่าสนใจครับ การพยายามหาคำอธิบายเบื้องหลังพฤติกรรมคนอื่น โดยเฉพาะในสถานการณ์ขัดแย้งเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติของคนเราที่อยากจะเข้าใจเรื่องราว แล้วในโลกออนไลน์ที่ข้อมูลมันอาจจะจำกัด การคาดเดาเจตนามันก็เกิดขึ้นง่ายมากครับ บางทีก็อาจจะมาจากอคติส่วนตัวที่มีอยู่แล้วก็ได้ ซึ่งมันก็ช่วยให้คนรับสารจัดระเบียบความคิด แล้วก็เลือกข้างได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงก็ตาม
อืม ถ้าให้สรุปภาพรวมจากความเห็นทั้งหมดที่เราดูกันมานะคะ ก็เห็นว่ากระแสส่วนใหญ่เลยเนี่ย ค่อนข้างจะปกป้องคุณอาร์ต แล้วก็วิจารณ์วิธีการสื่อสาร หรือตั้งคำถามถึงเจตนาของหมออั้มค่อนข้างเข้มข้นเลยทีเดียว
ใช่ครับ กรณีนี้มันเหมือนเป็นภาพจำลองย่อส่วนเลยนะ ของสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ในโลกออนไลน์ คือปฏิสัมพันธ์ไม่กี่คลิก ข้อความไม่กี่ประโยคเนี่ย มันบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เร็วมากจริง
เร็วแบบไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ๆ ครับ โดยเฉพาะถ้ามีบุคคลสาธารณะเข้ามาเกี่ยวข้อง การตีความการตัดสินมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็มักจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างรุนแรงด้วย และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่าไอ้ความเร็วความแรงของปฏิกิริยาตอบสนองต่อความขัดแย้งออนไลน์แบบนี้เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของการสื่อสาร หรือปฏิสัมพันธ์ของผู้คนในยุคดิจิทัลที่เราอยู่กันทุกวันนี้หรือเปล่า